พร้อมอยู่บ่ <laughs> เอาโทรได้ไดพร้อมได้บ่ เนาะ
โดย
มากลับมากับสาวนวล
เพิ่นอยากคุยนำเพิ่นว่า
อันนี้ให้เด้อ
โดย
กดเข้าไปเบิ่งไอ้เฟซอ้ายแล้วก็รับเป็นเพื่อนเด้อคุยนำ
โดย โอ้ อันนี้ก็ เว้าตรงๆ
อันนึงก็เซอร์ไพรส์ในฐานะน้องนงเนาะอันนึงก็เซอร์ไพรส์ในฐานะสู้สาวเนาะ
โดยโดย
แม่ฮ้างแม่หม้ายมันแม่นบ่ หวาย
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบกับพ่อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาที่ บ้านสาวพรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็มีทาง FC เพิ่นแนะนำเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากโอ้อยากลมอยากหลีดนำสาวพรเพิ่นนั่นล่ะเนาะโดยเพิ่นทักมาหาทางสาวพรสาวพรเพิ่นบ่ตอบแชตหรือว่าแนวใดก็เดี๋ยวเราไปถามทางสาวพรเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็อยากโอ้อยากลมอยากคุยนำหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยฮะสิว่าแนวใดกันเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ต้องไปลุ้นไปฟังนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีสาวพร
โดยสบายดี
โดย จังไดเนาะมื้อนี้เนาะ หน้าตาสดใสขึ้นกว่าเก่าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วเวียกแล้วก็สดใสแน่
เออเราบ่ได้ลงออกแดดเนาะ
โดย
โดย กินข้าวเที่ยงแล้วบ่สาวพร
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ คือลมแท้สาวพรนี่
ลมหนาวใส่บุญที่สองเพิ่นไปจักเนาะหรือบุญธาตุหลวงบ่ปกติมันจะหนาว
ธาตุหลวงพร้อมกันบ่
วันที่27หมด
โอ้ โอ้เคยไปเที่ยวอยู่บ่เจ้า
เคยไปแต่หลายปีแล้ว
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่เนาะ
โดย
มันก็ไกลเติบได้กลับบ้านกลับเมืองเราคือว่าแหละ
แม่น
เป็นจั่งใดสาวพรคือว่าได้ยินข่าวดีบ่
โดย
หนุ่มทางใดน้อมาเฮ็ดมาสร้างให้นี่
บ่รู้คือกัน
โอ้เพิ่นบ่ได้บอกเจ้าบ่เอ้า
โดย
เป็นทางเขาบ่าวอิหยังเกาะ บ่าวลาวพาเพลินบ่
โดย
โอ้ได้หยังแหน่ได้สาวพรนี่
ก็เพิ่นแต่มาช่วย อั่น จ้างเทพื้นหั้นแหละ
โอ้เทพื้นซื่อๆ
โดย
เอ้าหลังคาเด้ซะ
ยัง
ยังบ่รู้บ่
โดย
อาจสิเฮ็ดแล้วเบิดหลังมั้ง
อันนี้ก็ยังบ่รู้
<laughs> โอ้แต่ว่างบเทพื้นมาแล้ว
โดย
ดีใจบ่สาวพร
ดีใจ
เพิ่นมาหาเจ้าของผู้ใดอันนี้น่ะ
อั่น มาว่า อั่น เพิ่นก็มา อั่น ทีแรกเพิ่นมาแจ้งข่าวเนาะว่า มีผู้ใหญ่เพิ่นอยากมาช่วย
โอ
แล้วก็มื้อวานนี้เพิ่นเอาเงินมาให้
้ เพิ่นบ่ได้เคยทำคลิปเจ้าบ่
เพิ่นก็ทำแล้วแต่โดน
โอ
2-3 เทื่อแล้วเพิ่นถ่าย3เทื่อแล้ว
้ อ๋อสงสัยเพิ่นเฮ็ดอันเห็นนั่นว่าที่ข้อยว่าบ่เนาะ ออกคลิปรายการข้อยมื้อนั้นบ่เนาะ
ยังบ่รู้คือกัน
<laughs> เพิ่นหั้นบ่ได้เอ่ยเนาะ
โดย
เออๆดีใจนำสาวพรเด้ย
โดย
เออเป็นจั่งใดสาวพรเห็นแชตเห็นหยังอ้ายเพิ่นแชตหาเจ้าอยู่บ่
ก็เห็นแต่โดนแล้ว
อืม
ก็คิดว่าเพิ่นบ่ว่างก็เลยบ่ได้ตอบไป
อืมอือๆบ่ FC คนใหม่นะสาวพร
ผู้ใดอีก
มีคนใหม่บ่เห็นบ่
บ่
โอ้อ้อๆบ่เห็นเนาะ
โดย
ก็มาถามเจ้าแหละบางทีอะเด็กน้อยดิ้นโทรศัพท์เขาสิปัดถิ้มก็มีหั้นนะอย่าว่าแชตมาตอนใดช่วงเวลาใดเนาะ
นั่นแหละเรา โดย
มันก็จำกัดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเพิ่นเฮ็ดให้นี่ด้วยอยากช่วยเหลือหรือว่าแบบผูกมัดเรื่องความมักความรักบ่
ก็สิช่วยเหลือนี่แหละ เพิ่นว่าก็อยากช่วยเห็นแบบว่าสร้างมาหลายปีแล้วหยังเพิ่นก็อยากช่วย
โอ้แล้วก็ถ่ายเรือนเจ้านำบ่
โดย
อ๋อเออๆๆจั่งพอแหล้วซะสิเริ่มเฮ็ดมื้อใดนี่สาวพร
ก็ท่าหินเนาะ เราสั่งหินเพิ่น
ถ้าหินถ้าทรายบ่
โดย ทรายเพิ่นมาส่งแล้วท่าแต่หิน
อืมได้หยังแหน่ได้สะซื้อมานี่
ก็สั่งปูนแล้วก็มีทรายแล้ว หินน่ะเราสั่งแล้วแต่เพิ่นยังบ่มาส่ง
เอ้าอยู่ในบ้านเรานี่แล้ววะ
แม่น
อืมเพิ่นคือบ่มาส่งเนาะ
เพิ่นว่ารถเพิ่นเพเพิ่นว่า
โอ้รถเพลงซ่อมรถอยู่
แม่น เพิ่นว่าท่า2-3มื้อเด้อ
อืมเจ้าก็บ่ได้ร้อนปานใดเนาะ
โดย
ก็เลยว่ารอเพิ่นก่อน
รอก่อนก็ได้
แต่ว่านั่นมันก็หลายร้านอยู่เดะเนาะ
โดย ก็เคยเอาหั้นนะแบบเอื้อยน้องกันเคยเอานำเพิ่น
อืม โอ้ข้อยเอาช่วยเพิ่น
ก็เลยท่าเพิ่น โดย
อืมก็รอเพิ่นหั้นแหละช่วยเพิ่นซะ
โดย
มี FC มื้อนี้ก็สาวพรได้ข้อยมามื้อนี้ก็ได้เพิ่นกวนข้อย <laughs> กวนข้อย2-3มื้อแล้วเพิ่นก็ว่าอยากคุยกับสาวพรเพิ่นว่าก็เลยว่าอันแชตหาสาวพรแหละสาวพรบ่ตอบแชตเพิ่นว่าขอเป็นเพื่อนหั้นแหละ
อ๋อ อันนี้เรา
เพิ่นอยากแบบคุยส่วนตัวหั้นนะ
บ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม
เจ็บตา ก่อน
แล้วแล
แม่นตอนแรกมาแล้วบางทีก็แบบว่าน้ำตาไหลเจ็บตาเราก็บ่ได้สู้ลิ้นเราก็นั่งอยู่ซื่อ
้วว่า โอ้ มันแพ้หน่วยตาเราบ่
แม่นเราก็บ่รู้
อ๋ออือๆ
แบบคัดๆหั้นนะ แบบบ่แม่นเนาะว่าสิเจ็บตลอดอะ
เออๆๆ
บางทีก็เจ็บบางทีก็บ่เจ็บแบบธรรมดา
เออสาวโสดบัดบ่ลิ้นโทรศัพท์บ่ได้เดะสาวพรเอ้ย
อ้าว เจ็บตาเด้เราก็เลยบ่ได้ลิ้น
<laughs> ต้องใส่แว่นตาซะแล้วเนาะ
บางทีว่าเราก็คิดว่า โอ้ เป็นนำโทรศัพท์บ่ บางทีแบบแพ้แสงแพ้หยัง
โอ้บางทีอาจสิสายตาเราลมพัดก็มี
ยามนี้มันก็โล่งเนาะ
แม่น
แบบขี้ฝุ่นบ่
ลมมันหนาวเนาะ
แม่นแบบ
ลมพัดลมหยังคือว่าแหละ
เราก็เลยบ่อยากเล่นโทรศัพท์แหน่บ่ บัดมาตอนแลงมาแล้วมันก็คัดคัดแล้วก็แบบว่าน้ำตาก็ไหลออก
อืม โอ้ที่เพิ่นเฮ็ดให้นี่บ่แม่นแบบผู้บ่าวผู้สาวเนาะสาวพรเนาะ
บ่
โอ
เพิ่นมาช่วยเห้ลือซื่อ
อืมเพิ่นแจ้งมาแบบนี้เนาะ
ๆแม่น
เออ
สมมุติว่าคันว่าเพิ่นก็อยากแบบสมมุติว่าคันอยากเป็นผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นก็ทักมาหาอิหยังแบบว่ามี LINE มีเฟซกันเนาะอันนี้เพิ่นบ่ได้เอาหยังเลยเราก็บ่รู้จักเพิ่นเลยนะ
อื ม บ่ซั้นบ่
โดย
โอ้บ่รู้จักเพิ่นเลยอันนี้นะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยคือว่าทางสายบุญหรือว่าสายความรักนี่ก็เพิ่นก็บ่ได้แนะนำหยัง
บ่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังมีแต่ว่ามาช่วยซื่อ
อืมก็ดีซะเนาะ
โดย
ดีใจนำคือว่าแหละถ้าว่ามีแล้วว่าอยากให้สาวพรปิดหวา <laughs> อยากให้สาวพรปิดใจว่าถ้ามีก็ได้
<laughs> ยัง
ยังเนาะเออโดยๆอืมเป็นจั่งใดพร้อมอยู่บ่นี่
โดย
FC เพิ่นอยากคุยกับเจ้าจักเล็กจักน้อยเพิ่นว่าพร้อมอยู่บ่
คุยหยังอีกเดะ <chuckles>
คุยแบบอันนี้แหละถามหาถามข่าวนี่แหละตอบแชตข้อยแหน่เด้อตอบข้อยเป็นเพื่อนแหน่เด้อสิประมาณนี้มั้ง
อ๋อบัดนั้นสิเข้าไปเบิ่งดอก <chuckles>
บ่คุยกับเพิ่นจักหน่อยเพิ่นว่าให้คุยจักหน่อยเพิ่นว่าพร้อมอยู่บ่ <laughs> เอาโทรได้ใดพร้อมแล้วบ่เนาะ FC ซื่อๆบ่มีอิหยังดอกเพิ่นว่ารักแพงแต่เทื่อแบบเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามเจ้าจั่งซี้นะ
โดย
ก็เลยว่าอันตัวนั้นให้เจ้าค้นคว้าเอาอันนั้นน่ะตัวนี้เพิ่นอยากคุยเพิ่นว่าโทรหาเพิ่นก่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกคือกันหั้นแหละข้อยก็กวนเพิ่นได้นี่เพิ่นสิรับสายหรือบ่ได้สาวพรนี่ <laughs> โดยอ้าย
เออ
สบายดีสบายดี
ไปดี
ตอนนี้มาฮอดอันบ้านสาวพรแล้วเด้อ
มาใส่แล้ว ถ่ายคลิปยัง
แม่นออกรายการถ่ายคลิปเด้อมื้อนี้เด้อ
ถ่ายยัง
กำลังนี่ล่ะ <laughs>
กำลังถ่ายจะสิเบิ่ง
โดยๆให้สาวพรคุยกับอ้ายได้เด้อ
คือจะค่ำแน่
จักคำจักคำโอเคเด้อ
ดู
สาวพรน่ะ
สบายดีดู
โอ้โฮ <laughs> อย่าเลยอย่าเลย
สบายดี แล้วบ่
โดยสบายดี
แล้วสบายเนาะ
โดย <chuckles>
<laughs>
สบายคลิป
โดยถ่ายคลิป
หรือเมื่อจะกดรับนั่นนี่
โอ้บ่ได้เข้าไปเบิ่งโทรศัพท์
เข้าไปเบิ่งว่าก็กดเข้าไปแล้วมันคุยนำนะ
โดยโดย
คุยนำก็เลยบ่ได้คุยนำมาไปฮอดไปแล้ว
โดย <chuckles>
ก็เลยฝากคำมากับสาวนวล
โดย
ฝากกลับมากับสาวนวล
เพิ่นอยากคุยนำเพิ่นว่า
อันนี้ให้เด้อ
โดย
กดเข้าไปเบิ่งไอ้เฟซอ้ายแล้วก็รับเป็นเพื่อนเด้อคุยนำ
โดยโอ้อันนี้ก็ เว้าตรงๆเนาะเราก็บ่เป็นโทรศัพท์ปานใด
เป็นให้สาวนวลที่ไทยก็ได้ไปเบิ่งก็มีคำขอเป็นเพื่อนนะ
โดยให้เพิ่นเฮ็ดให้โดย โดย เอ้า
เพราะว่า
คนบ่เป็นเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ก็เบิ่งคลิปอยู่ก็เบิ่งซุมื้อแล้วมื้อก็เบิ่งว่าหั่นก็นอนเบิ่งอยู่หั่นว่า เอารถมาส่งของอีหยังแต่มื้อใดส่งหินส่งทรายอีหยังนั่นน่ะ
อ๋อโดย
ข่าวมันเป็นบ้าน เฮ็ดสิแล้วอยู่บ่คือบ้าน
บ่แล้วดอก
แม่นบ่
โดย
มีคนไทยใจดีอยู่หรือว่าเนาะ
โดย
กดดันเขาไปรับเป็นเพื่อนเด้อยังสิได้คุยนำเด้อ
โดยโดย
สิโอ้เนาะ
โดย
ว่ามีหยังเราจะได้คุยกันได้นะ
โดย
บอกสาวนวลแล้วล่ะสั่งความไปน้ำสาวนวลว่า ให้เพิ่นรับเป็นเพื่อนแหน่มันจะคุยหยังคือบ่ได้ก็นอนบางทีเพิ่นก็นอนหลับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเนาะ
เกี่ยวข้าวตอนแลงสิเกี่ยวข้าว เลยนอนพักผ่อนก็เบิ่งคลิปไปคลิปมาอยู่นั่นแหละไล่ไปเบิ่งอยู่หั่น
โอ้ย
เน็ตก็2 ชั่วโมง4 5 คลิป สาวนวลเพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่น ถ่ายคลิปถ่ายหยังไปพอได้ เบิ่งได้หยังแล้วมันจะได้กดไลค์กดแชร์ให้
<laughs> กดแต่หัวใจให้บ่
กดใจให้ก็กดใจให้เราเนาะ
เลย
ว่า
<laughs>
คุยกับเราเด้อใช่เรานะพาไปนะ
โดยโดย
จะไปนะ แต่ก็ไม่ได้ไปตอนนี้แล้วเวียกยังภารกิจ ยังมีภารกิจอีกหลายอย่างหมดแล้วอยู่ว่าจะไป เมื่อใดก็สิฝากความเป็นน้ำสาวนวลนะจะบอกเรานะให้พาไป
เอาปีใหม่เด้อเป็นหยังอ้ายจึงเที่ยวปีใหม่นี่
ปีใหม่บ่ทันแล้วปีใหม่มันไปตัดอ้อย
อ้าวบ่ทันได้ได้ด่วนๆจวดๆ
ตัดอ้อย
ธันวา
ค่ะตัดอ้อย
ที่นี่มันก็หยุดบ่หลายมื้อเนาะมันก็ไปบ่ได้นะ2-3 มื้อที่ไปบ่ได้มันเป็นสงกรานต์อ้อยมันแล้วมันสบายเนาะ
อ๋ออ๋อๆ
แต่เขาก็บ่ทันได้แล้วเด้ อยู่ได้แล้วนี่
แล้วอันนั้นเด้เราเฮ็ดสวนเราเองเด้
มันเขาบ่ทันได้แล้วเบิดเนาะมันต้องเอารถไปเกี่ยวเกี่ยวมันแล้วเบิดมันสิไปได้ สิว่างอะนะ ว่างแล้วก็สิล้างรถเก็บไปแล้วก็สิเตรียม ตัดอ้อยต่ออีกนี่ ก็เลยยาก ทางความไปนำเราหลายเนาะสาวนวลนั่น สงกรานต์พ้อกันหลาย
<laughs>
โดย
จ้างอันนั้นจ้างสมาชิกเฮ็ดคราวเดียวล่ะ
สงกรานต์เราต้องพ้อกันหลาย อาจจะได้เซอร์ไพรส์กันหลายๆที่ก่อนสงกรานต์
อยากไปเที่ยวไวๆนี่แหละสะพรว่ะ
นะการสงกรานต์ จังไดก็ดีใจนำหั้นนะที่ผู้ใดไปสร้างไปแปลงซอยหั่นเนาะ
โดย
แต่ก็ได้คุยกันทางหลังหั่นก็คุยกัน
โดยโดยโดย
ก็เลยให้ครับเป็นเพื่อนก่อนจะคุย กันบ่ได้หรอกเลยคุยกับสาวนวล
อยากคุยรู้จักกันเลาว่าพอได้มาดิ้นมาหยังลึงเคยกันสิประมาณนี้
ฝากไว้แต่กับสาวนวล พอดี พอดีสาวนวลเพิ่นมีโอกาสไปฝากคำไปหาเพิ่นนะ
<laughs>
เพิ่นได้ได้ โอ้ได้ลม กดรับเป็นเพื่อนแล้วมันจะได้คุยกันได้เวลาสิไปเนี่ยก็ฝากเวลาสิไปเนี่ยก็ต้องอาศัยสาวนวล
โดย
เพราะว่าเพิ่น โชเฟอร์เนาะมันก็ต้องอาศัยเพิ่นเนาะพาไปเนาะ
แม่น
พาไปเที่ยวไปหยังไปลาวไปหยังหั้น คุยกับเพิ่นไว้หลายๆหลายๆอย่างแต่ว่าบ่ได้เป็นเพื่อนกับสาวพรนะ มันเลยคุยกันบ่ได้
โดยโดย
ก็คุยกันบัดนี้ค่ะ บ่ยากดอก
มันคุยกันมันติดต่อกันบ่ได้มันก็เลยยากกันนะก็เลยต้องคุยกับสาวนวล นี่หยังก็สิได้ฝากไว้กับสาวนวลหั่นล่ะ
โดย
ฝากหยังน้อ
อ้าวเดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายคลิปไปเด้อ
โดย
ให้เพิ่นถ่ายคลิปให้เพิ่นถ่ายคลิป
ฝากหยังน้อฝากหยัง
ฝาก
ให้ได้เบิ่งเด้นี่
น้อ
เจ้านวลผู้สาวมาฝากหยังเพิ่นว่า
นะแล้วกำลัง สิเบิ่งเด้อก็สิมีแนวไปเซอร์ไพรส์อยู่ดอก
โอ้รุ่นๆค่ะสาวพร
โดยโดย ขอบใจล่วงหน้า
เซอร์ไพรส์ หลายๆ
<laughs>
แต่ว่า คันมันคุยกันได้มันก็สิ คุยกันทุกมื้อได้มันก็สิดีเนาะจากนี้ไป2 3 4 เดือนพุ่นเนาะ
โดย
มันเวลามันหลายเพราะว่ามันต้องได้เตรียมตัวไว้หลายอยู่
โดยโดย
เวลานั้นก็สิได้ ถ้าเราได้โอ้ลมกันมันก็สิไปเซอร์ไพรส์ได้เนาะว่าตอนไหนตอนไหนเนาะแม่นบ่
โอ้เอาทองมาจากดอกมาเสิร์ฟไฟ <laughs> น้องต้องการทองเด้อน้องเด้อ
โอ้ยทองก็บ่แพงดอกสลึงหนึ่ง50ตังค์ก็บ่แพงได้ใส่แล้วบ่งาม
โอ้ 50 สตางค์
ได้ใส่
<laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ยเว้าแล้วของอ้ายก็หายเด้หายมา3-4 เดือนนี่เด้ 2 บาท้
โอ
จักไปลงหม้องไว้ไสเด้ ก็เลยได้ซื้อใหม่ฝาก
หามาเด้อหามาเด้อมาเซอร์ไพรส์เด้อ
เออเดี๋ยวสิซื้ออันหนึงก็เซอร์ไพรส์ในฐานะน้องนงเนาะอันหนึงก็เซอร์ไพรส์ในฐานะชู้สาวเนาะ
โดยโดย
กันเนาะ
<laughs> แล้วแต่อ้ายสิให้ดอกหยอกไปซั้งซั้นล่ะ
หรือบ่เป็นหยังดอกถึงไปบ่ได้ก็สิไปมุกดาเด้สิไปอยู่ฝั่งหั้นสิมาให้เขามาหาเด้สิ
โดย
ท่วมไปบ่ได้เนาะ มันก็ไปได้ตลอดเด้ถ้าไปบ่ฮอดลาวนะไปแค่ฝั่งมันน่ะนะ จะมาเอาของฝากของต้อนมันก็มาหากันอยู่มุกดาก็ได้ได้สะพานก็ได้เด้ล่ะ
อยู่ไสอ้ายอยู่ไส
สะพานน่ะสะพานไทยลาวเรา
สะพานไทยลาวเออได้ได้ได้
มุกดา มันจึงว่าเราบ่ได้ขวมไปนะมันก็มาหั่นได้เด้
แม่นแม่น
แต่ว่าเดี๋ยวให้อ้ายไปธุระแต่ว่าไปสกลนี่ไปดูเด้ไปสกล
อ๋อ
สกลนครพนมเพราะว่าเขาเหมารถตู้ไปดูเด้ไป สกลน่ะไปรู้ปีนึงไป4-5เที่ยวพุ่นเด้ เอารถตู้ไป บางเทื่อแต่ก่อนบ่ทันได้รู้เนาะบ่ทันได้คุยบ่ทันได้โอ้เนาะมัน ก็เลยบ่ได้คุยกันนะซั่นโอ้ยไปฮอดสกลแล้วก็ไปมุกดาใกล้ๆหั่นท่วมบ่ได้ควมซ้ำโธ่เอ้อมาเอาของฝากเด้อก็มาง่ายเนาะแม่นบ่
<laughs> แม่นแม่นง่ายอยู่อ้าย
มาเอาขนมเด้อมาเอาเสื้อผ้างามๆเด้อว่าซั่นโอ้ย
โอ้ย
มาง่าย
ถ้าน้อยตู่น้องก็บ่ไปแล้วค่าน้ำมันรถแน่จ้ะ
โอ้ยสิเสียค่ารถให้ดอก้
<laughs> น้ำมันรถเด โอ้ยเนาะ
สิเสียค่ารถให้ดอกความมาหั่นมาเอาของฝากมันไปบ่ได้เนาะสมมุติเราไป
เอาเอาถ้าเป็นไปบัดเดียวซะกับสาวพร
คือถ้ามา5-6คนเด้อมาได้อยู่เนาะ
แม่นแม่นเอา
เมษามา 5-6คน
ไว้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์อิหยังแล้วก่อนอ้ายเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
แม่นเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์มันแล้วสาวพรมีบัตรมีเบอร์นำเขาบ่
ยังบ่มี
แต่มีหัวเก่าอยู่แล้ววะ
แม่นแต่ว่ามีแต่อันเก่าแต่มันหมดอายุแล้ว
อืม เอาหมดอายุต้องติดต่อใหม่
โดย
ถ้ามีนี่ถ้ามีบัตรมีเบอร์นี่มันก็มาง่ายเนาะสมมุติว่ามันก็มาได้ทุกเดือนทุก2 อาทิตย์มามันก็ได้นะถ้าว่าไปเอาบ่ได้ควมไปก็มามันก็ได้เป็นหยังเดะล่ะ
แม่นแม่น ถ้าไปนั่น
สมมุติว่าถ้ามีของฝากของหยังมาเอาของฝากเด้ออยู่ฝั่ง อยู่สะพานน่ะเนาะก็มาง่ายเนาะ
โดย โดย
แม่นได้ได้
ถ้า เราติดต่อกันได้นะมันก็ง่าย อันนี้ก็เพิ่งรู้เนาะบ่เคย เบิ่งจักเทื่อเดะ YouTube
อืมสาวพรนี่ดังเป
ลาว น้องก็บ่เคย้เบิ่งเพิ่งก็เบิ่งเพิ่งก็สนใจเด้
งๆอ้ายเพิ่งรู้บ่
มาสนใจแล้วว่ามันแม่นอีหลีบ่ เป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายมันแม่นบ่จังว่า
<laughs>
แม่นอีหลีหรือบ่เนาะ คือแม่ฮ้างแท้ล่ะเนาะ
ก็แม่นแหล้วเนาะ ก็แม่นแหล้วเนาะแต่
เรามีผัวแล้ว
ฮะ
เรามีผัวแล้ว
ไอ้
<laughs> โอ้ยเว้าไปโลเดเดสาวโสดก็คือสาวโสด
มันคนละพรเนาะ
อา บ่โสดไผสิกล้าเปิดโตเปิดใจน้อ
คนละพร พรเพชรราชนี่บ่ทันได้มีผัวเนาะมีแต่แม่ฮ้าง
<laughs>
โดย
โอ้ยคนไทยไป คุยไปโอ้ลมนำกันก็โอ้ยจักแนวไหนแล้วก็ฟังก็เบิ่งได้เปิดเบิ่งทุกคลิปเด้
เบิ่งช่องน้องบ่
ได้ละเอียด นะ
เบิ่งช่องน้องบ่
ของน้องอ่ะเบิ่งเบิดทุกช่องอ่ะไปค้นหา เบิดแล้ว
โอ้เพิ่นเบิ่งทุกช่อง
เบิดแล้ว
ทุกช่องทุกคลิป
ของคนอื่นอีกของบ่าวลาวของอ้วน
โอ
ถ่ายบ่าว
้
ถ่ายคลิปหันเบิ่งว่ามื้อนี้ก็ยังเบิ่งได้ว่า2
โดย
ชั่วโมงแล้วเนาะ มันขุดต้นคุงต้นหยัง
โอ้สงสัยมักแฮงอีหลีเนาะ มักคลิปน้องแฮงอีหลี
มักอยู่เนาะ มักอยู่เพราะว่ามันคุยแบบมันเป็นกันเองแบบว่ามันเป็นความจริงนะมันบ่แม่นแบบ
<laughs>
ไปคุยแบบมันคลิปคนอื่นเขาคุยอีกแบบนึงอีก้ฝั่งเบิ่งแบบว่า
โอ แม่นบ่หลายคนเด้สะพร
บ่
ที่ว่าสังเกตข้อยแบบถามแบบมุ่งมั่นแบบจริงใจหั้นนะ คนอื่นว่าเขาแบบล้อเล่นหัวไปซื่อๆนะ
เพราะว่าอย่างคนอื่นนี่เบิ่งคนอื่นมันถ่ายคลิปหันเด้อแต่ว่าไอ้ของบ่าวลาวพาเพิ่น
หลายคน
อ๋อเมื่อวานนี้
โอ้
เป็นไงสะพร <laughs> FC คุยนำมื้อนี้
เลย
เออ ไปพอมาอยู่บ่
เลย
อา โดยๆมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสะพรเนาะ
เลย
ก็มื้อนี้ก็ทาง FC เพิ่นพ่อพี่น้องติดต่อทางสาวพรเพิ่นบ่ได้เนาะเลยทางสาวนวลก็ได้มาเป็นสะพานหรือว่ามาแนะนำทางสาวพรเพิ่นหาเป็นเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เลย
เพิ่นก็สิได้โอ้ได้ลมคุยกันแบบส่วนตัวเนาะ มาลิ้นมาหัวมาไถ่มาถามเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ทางข้อยก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อสะพรเด้อตอนนี้นี่ในนั้นก็สิได้มาใหม่เนาะ
เลย
โอ้ยถ้ามีข่าวดีเว้าง่ายซะเนาะ
เลย
โอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี โดย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ทางสาวนวลก็ มาหาทางสาวพรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ให้ทาง FC เพิ่นได้โอ้ได้ลมได้คุย นำสาวพรเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ทางสาวนวลก็ได้มาเป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานความรักให้ทางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย กลับมานี่ก็ทางสาวนวลก็ แวะมาสายนี้ก็เลย มีโอกาสเพิ่นแนะนำเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยแวะหาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลเนาะ โดยเผื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี